ทางตำรวจพัทยาบุกค้นพูลวิลล่าสองหลังครับเจอปืนห้ากระบอกแล้วก็ตรวจพบผู้มีปัสสาวะสีม่วงสิบห้าราย พันตำรวจเอกบุญสารสินทองปฏิบัติราชการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีพันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกว่าห้าสิบนาย บุกเข้าตรวจสอบแล้วก็จับกุมอาวุธปืนได้ห้ากระบอกครับผู้มีปัสสาวะสีม่วงสิบห้ารายที่บ้านพูวิลล่าภายในซอยวัดบุญกัญจนารามตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ทีนี้จากการเข้าตรวจสอบบ้านพูวิลล่าหลังแรกครับพบชายหญิงรวมกันยี่สิบสี่คนเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครตรวจสอบปัสสาวะหาสารเสพติดพบว่ามีสีม่วงแปดรายแล้วก็พบแมกกาซีนสองแม็กครับมีเครื่องกระสุนบรรจุเต็มแม็กส่วน เจ้าหน้าที่ตอนนี้นะครับก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมนะครับ บางส่วนนะฮะที่หลบหนีไปทีนี้ต่อมาตรวจสอบหลังที่สองพบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นอีกแปดคน เป็นกลุ่มเดินทางมาจากพื้นที่อยุธยาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอทำการตรวจค้นพบอาวุธปืนในรถเป็นปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสอง หนึ่งกระบอกบรรจุกระสุนในรังเพลิงสองนัดครับบรรจุในถุงพลาสติกใสอีกห้านัดพอตรวจปัสสาวะก็เจอปัสสาวะสีม่วงเจ็ดรายครับ นอกจากนี้ยังไปตรวจสอบด้านหลังบ้านก็ยังพบถุงดำซึ่งซุกอยู่ในโพรงหญ้าภายในถุงดำเนี่ยมีปืนขนาดเก้ามมสองกระบอกขนาดสิบเอ็ดมมสองกระบอกก็รวมกันสี่กระบอกนะครับซึ่งมีบุคคลรับเป็นเจ้าของ เรียบร้อยแล้วโดยทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือแฝงต่อไปครับ ส่วนสาเหตุการยิงปืนขู่กันเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจอดรถขวางทางเข้าที่พักจากนั้นก็เกิดปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็กลุ่มจากกรุงเทพมหานครเนี่ยชักปืนขึ้นโชว์ครับทำให้อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมาจากอยุธยาเนี่ยก็มีปืนเหมือนกันหลายกระบอกด้วยนะครับยิงขู่ลงพื้นหนึ่งนัด ชาวบ้านได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทแล้วก็เสียงปืน อยู่หลายครั้งนะครับก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบโดยทันที